ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกันสำหรับ Minecraft นะครับผมก็วันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนก่อนนะสำหรับ ช่อง WhySo RainY ของเราเนี่ยตอนนี้มียอด Subscriber ถึง หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมโอเคก็มาเข้าเรื่องวันนี้เราจะมาสร้างบ้านหลังนี้กันนะฮะ วันนี้จะสร้างบ้านจากไม้ acacia นะครับไม้ส้มๆอันเนี้ยนะครับผมก็ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแบบสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยแล้วก็เติมด้านหน้านิดหน่อยด้านข้างนิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ นี่ประตูนะครับก็คลิปที่แล้วโดนทักใช่ไหม <laughs> เรื่องประตูว่าทำไมสร้างบ้านไม่ใส่ประตูใช่ไหมครับก็ ใส่แล้วนะฮะ <laughs> อันนี้จะใส่เป็นประตู acacia นะครับจะได้ เข้ากับตัวบ้านนะครับผมก็ชั้นหนึ่งก็พื้นที่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ชั้นสอง ก็ มีพื้นที่ให้สอยพอสมควรนะครับผม โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่าครับ ครับผมสำหรับวิธีการสร้างนะก็เหมือนเดิมเลยฮะเราต้องวางเสาก่อนใช่ไหมฮะ ทีนี้วันนี้จะเอาทางด้านนี้เป็นทางเข้านะฮะถ้าทางเข้าเนี่ยเราจะห่างกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตรงนี้ฮะส่วนทางเข้านะฮะด้านนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนด้านข้างหรือว่าส่วนตรงนี้นะครับ จะห่างกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ด้านข้างหกนะฮะด้านหน้าเจ็ดด้านหน้าเจ็ดด้านข้างหกนะครับพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็วางไปเสาละเจ็ดครั้งฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับทำนี้ให้ครบทุกเสาเลยฮะ ก็พอเป็นเสาอย่างนี้เราก็ทำการวางให้มันเชื่อมต่อกันฮะ ก็จะได้อย่างนี้นะฮะ ครับผมพอเราได้โครงนี้ใช่ไหมฮะเราก็มาเริ่มสร้างกับตรงทางเข้ากันก่อนฮะ ทางเข้าเนี่ยวิธีสร้างเราวางไม้ขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็วางเชื่อมมาถึงตรงนี้ฝั่งนี้ วางขึ้นมาฮะ แล้วก็วางขึ้นมาตรงนี้ เว้นไว้หนึ่งช่องนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ เว้นไว้หนึ่งช่องจะห่างกันหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องนะฮะ แล้วก็ลงมาข้างล่างฮะนับขึ้นไปบล็อกที่สี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็วางเชื่อมตรงนี้ นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ จะเป็นเหมือนกับตัว H สองตัวนะครับผม แล้วก็เข้ามาตรงนี้ฮะวางบล็อกขึ้นไปเลยฮะปิดไปเลย ตรงกลางนะครับ จะลักษณะอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราก็หยิบไม้ acacia ขึ้นมาฮะ วางตรงข้างหน้าเนี่ยสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามนะฮะ สามบล็อก แล้วก็หยิบบันไดขึ้นมา วางปิดอย่างนี้ ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ครับผม นะ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็หยิบ กระจกขึ้นมาฮะแล้วก็วางปิดนะครับ ตรงนี้จะวางบล็อกปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นประตูใช่ไหมฮะ เราก็วางประตูไปเลยฮะ อ่านี้นะครับผม แล้วก็วางบล็อกปิดตรงข้างบน ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ โอเคเหมือนกันเนาะ แล้วก็ทำอย่างนี้กับด้านหลังครับผม แต่ว่า เปลี่ยนตรงนี้ ที่วางประตูใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจกเหมือนกันสำหรับด้านหลังนะ ครับผม ทีนี้พอเราทำแบบเดียวกับด้านหน้าใช่ไหมฮะ ด้านหลังเราก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากฝั่งนี้เป็นเป็นจากประตูเป็นกระจกนะครับ โอเค ก็ เหลือด้านข้างครับผม วิธีการสร้างด้านข้างก็คือเราวางบล็อกเหมือนกันคล้ายๆกันนะ วางขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงกลางครับ สองบล็อกตรงกลางวางต่อขึ้นมานะฮะ จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม แล้วก็ชั้นที่สี่เหมือนเดิมฮะ วางปิดไปนะครับ อ่ะ จะได้อย่างนี้นะฮะสำหรับด้านข้างนะครับ แล้วก็หยิบไม้ขึ้นมาฮะ วางปิดไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใช้บันไดปิดตรงกลาง นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็หยิบกระจกขึ้นมาฮะ เฮ้ย นี่ไม่ใช่กระจก กระจกอยู่นี่นะฮะ วางไปนะครับ ปิดบล็อกข้างบนหน่อยนึง นะครับ ก็จะเสร็จแล้วสำหรับด้านข้าง เราก็ทำแบบเดียวกันฮะ กับอีกด้านหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก็จะมีครบสี่ด้านแล้วใช่ไหมฮะ ด้าน ด้านหน้า ด้านข้างนะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ทีนี้ก็เหลือด้านในฮะ เราก็เข้ามาด้านในฮะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนพื้นก่อนเนาะ เราจะใช้เป็นพื้นไม้ acacia นะครับ จะได้ เข้ากับตัวโทนบ้านเนาะ ครับผมก็จะได้ตัวพื้นบ้านนะฮะ แล้วก็ชั้นสอง เราจะวางบล็อกที่สี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ บล็อกนี้นะ แล้วก็วางปิดเลยฮะ เป็นชั้นสองนะฮะ ทีนี้พอได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็ทำการสร้างบันไดฮะ บันไดจะนับมาสามช่องนะครับ นับจากตัวนี้มาสามช่อง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางไปเลยฮะ แล้วก็ตีตรงนี้เปลี่ยนเป็นบันไดนะฮะ หรือถ้าเกิดอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะได้บันไดที่มันเดินสะดวกกว่านี้แล้วก็สร้างสี่ สี่ชั้นนะเริ่มจากตรงนี้นะขึ้นไปนะ แต่นี้ผมทำสามช่องเพื่อว่าจะได้ประหยัดเนื้อที่นะจะได้บันไดใช้เนื้อที่น้อยๆนะครับ โอเคก็เสร็จแล้วเหลือตรงสุดท้ายก็คือตรงหลังคานั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับวิธีการสร้างหลังคานะแต่ก่อนที่จะสร้างหลังคาเนี่ยเราต้องปิดฝ้าก่อนเนาะนะครับแล้วก็ทำการอุดตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดฝ้าเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราก็เริ่มการสร้างหลังคาโดยการวางบล็อกตรงนี้นะฮะแล้วก็วางบันไดต่อขึ้นมา ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ทำให้ทั่วโดยรอบเลยฮะ พอทำรอบแล้วใช่ไหมฮะเราก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นบ้านสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็มีหลังคายื่นมานิดนึงนะครับ ทีนี้ข้างบนมันยังโบโบใช่ไหมฮะเราก็หยิบแผ่นไม้มาใช้แผ่นไม้ปิดไปเลยฮะ ครับผมก็เป็นอันเสร็จนะสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะ ครับผมก็เสร็จเป็นหนึ่งหลังนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมฮะมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วเจอคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ